สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันนะคะกับหมอปุ้มแพทย์หญิงสิรนาถสุขภาพดีคุณมีได้ค่ะ คลิปนี้นะคะ หมอจะมาพูดถึงประโยชน์ของแสงแดด เพราะว่าหลายคนบอกว่าหมออ่ะบอกให้ตากแดดตากแดดมันมีประโยชน์ยังไงคะ เห็นหมอบอกว่าโดนแดดกันบ้างนะคะ อาบแดดกันหน่อย อืม วันนี้หมอหามาให้เลย สิบเอ็ด ข้อ ประโยชน์ของการอาบแดด ประโยชน์ของซันไลท์เนี่ยแหละ แสงแดดนะคะ ข้อแรกเลย เอาอย่างนี้ แสงแดดเนี่ยนะ ใช้ได้ทั้งป้องกันและรักษาโรคหลากหลายมาก สิบเอ็ด ข้อที่หมอหามาให้นะ ข้อหนึ่ง ฆ่าเชื้อโรค เคยเห็นไหมพอจะมีอะไรจะเสื้อเสื้อจะอบจะอะไรเอามาตากแดด เอามาตากแดด นั่นแหละค่ะ ฆ่าเชื้อโรค เชื้อรา เชื้อโรค เชื้อแบคทีเรียต่างๆ โดนแดดตาย อืม ฆ่าเชื้อโรค อันนี้แหละ อันนี้เป็นแสงแดดที่เขามีอะไรเอาไปฆ่าผึ่งแดด ฆ่าเชื้อโรค อันนี้ง่ายๆเลย มีอะไรเป็นอาบแดดตากแดดช่วยฆ่าเชื้อโรค ข้อที่สอง ลดการอักเสบของร่างกาย เพราะมันช่วยกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกัน อันนี้ชัดเจนมากๆ กระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันนี่ทั้ง systemic คือระบบภูมิคุ้มกันทั้งองค์รวมของร่างกายเลยนะ กับ local คือ local นี่แค่ระบบเป็นจุดๆนะ local คือเป็นส่วนๆ systemic คือทั้งระบบ คือกระตุ้นระบบไซโตไคน์ของร่างกายให้ไซโตไคน์นู่นไซโตไคน์นี้หลั่งออกมาเยอะแยะกับระบบ local คือเม็ดเลือดขาวต่างๆหลั่งออกมาหมด ไซโตไคน์เอ่ยเม็ดเลือดขาวออกมาทำงานได้ดีมาก คือระบบภูมิคุ้มกันทำงานดีขึ้นถ้าคุณโดนแสงแดด ข้อที่สาม ช่วยกระตุ้น pineal gland ให้ทำงานได้เต็มที่ และ pineal gland เนี่ยช่วยกระตุ้นการหลั่งเมลาโทนิน pineal gland เนี่ยเป็นต่อมเล็กๆ เท่ากับสักเม็ดข้าวสาร อยู่ระหว่าง cerebrum ซ้ายกับขวา สมองเราสมองข้างหน้าเราเนี่ย cerebrum right left เนี่ยจะมีต่อม pineal gland ต่อมอันนี้ค่ะจะหลั่งเมลาโทนิน อืม เมลาโทนินเป็นฮอร์โมนที่ work มากๆ ทำงานถึง ห้า อย่างเมลาโทนินนะ อันที่หนึ่งควบคุม mood ควบคุมอารมณ์ของเรา ให้แบบ เฮ้ย ไม่หงุดหงิด อารมณ์ผ่อนคลาย อารมณ์ดีเนี่ย เมลาโทนิน เพราะมันจะเป็นซีโรโทนินกลางวัน เมลาโทนินกลางคืน อ่า ใช่ไหม งั้นก็คือ หนึ่ง เมลาโทนินควบคุม mood อันดับที่สอง เมลาโทนิน เมลาโทนินควบคุมการนอนหลับ คือ circadian rhythm ของร่างกาย ให้หลับได้ลึกควบคุมเหมือนกับควบคุมการหลับการตื่นของร่างกาย อ่าอันข้อสามเมลาโทนินควบคุม energy ในร่างกาย ให้แบบไม่เฉื่อยแฉะ ให้รู้สึกร่างกาย alert อ่า ไม่ได้แบบเอ้ยวันวันหนึ่งฉันไม่มีแรง energy ควบคุม energy ในร่างกาย ข้อที่สี่เมลาโทนินเป็นตัว antioxidant อย่างแรง เมลาโทนินเนี่ย antioxidant มากๆ คือทำให้ลดการเสื่อมของเซลล์ อืม นะคะ ลด free radical ในร่างกาย ข้อที่ห้าเมลาโทนินช่วยควบคุมระบบภูมิคุ้มกันด้วย อ่า นะคะ นั่นก็คือเมลาโทนินนี่ work มากๆ แล้วแสงแดดเนี่ยกระตุ้นต่อมไพเนียลให้หลั่งเมลาโทนิน งั้นแล้วเมลาโทนินควบคุมอีกห้าข้อเมื่อกี้ที่หมอพูด งั้นช่วยโดนแดดเลยค่ะ ถ้าโดนแดดแล้วเมลาโทนินจะหลั่งดี แล้วมันจะสร้างห้าข้อเมื่อกี้ที่หมอพูดนะคะ ต่อไปข้อที่สี่ ถ้าโดนแดดแล้วจะลดน้ำหนักได้ดี คนจะงง อ่ะ โดนแดดเกี่ยวอะไรกับลดน้ำหนักคะ ช่วยค่ะ เพราะแสงแดดกระตุ้นให้ thyroid gland เนี่ยหลั่งไทรอยด์ฮอร์โมนได้ดีขึ้น thyroid function ทำงานได้ดีขึ้น ระบบเผาผลาญทำงานได้ดีขึ้น อืม งั้นตัวไทรอยด์เป็นตัวกระตุ้นระบบเมตาบอลิซึมของร่างกาย ถ้าคุณหลบตัวชีวิตไม่โดนแดดเลย ประเทศที่แบบไม่ค่อยมีแสงแดด ช่วงนี้ไม่มีภาวะช่วงแดดไม่ออกเลยเนี่ย ทั้งซึมเศร้า ทั้งระบบเผาผลาญต่ำนะคะ งั้นแสงแดดช่วยในการลดน้ำหนัก ข้อที่ห้า แสงแดดจะช่วยแสงช่วยกระตุ้น repairing cell คือกระตุ้นเมลาโนไซต์ กระตุ้นเคอราติโนไซต์ ให้หลั่งฮอร์โมนที่เขาเรียกว่าอะไรล่ะ มายับยั้ง oxidative ดี เอ็น เอ คือจะช่วยลดการทำลายยีนว่าง่ายๆ คือไอ้พวกเมลาโนไซต์กับเคอราติโนไซต์เนี่ยจะช่วยการซ่อมแซมเซลล์ งั้นแสงแดดนี่ดีมากอะสรุปแล้วจะช่วยทำให้ซ่อมแซมเซลล์ เซลล์เราจะ repairing ดี เซลล์เราจะซ่อมแซมเซลล์ดี อ่า งั้นคุณมีการป่วยอะไรเป็นโรคอะไรเนี่ยซ่อมแซมเซลล์จะดีขึ้นนะคะ งั้นมันมีการศึกษาวิจัยอะไรเยอะแยะมาก ถ้าคุณโดนแดด การทำงานมีการโดนแดดบ้าง จะเซลล์จะซ่อมแซมตัวเองได้ดีขึ้น ข้อที่หก แสงแดดเนี่ยจะกระตุ้น ยู วี บี เนี่ยจะกระตุ้นคอเลสเตอรอลใต้ผิวหนังให้หลั่งวิตามินดีได้เพิ่มขึ้น งั้นวิตามินดีคุณจะเพียงพอ ซึ่งวิตามินดีมีประโยชน์อีกมาก ซึ่งเดี๋ยวหมอจะพูดในคลิปต่อๆไป พูดในคลิปนี้จะยาวเกินไป เพราะวิตามินดีมีประโยชน์อีกเป็นสิบ สิบข้อ เดี๋ยวหมอจะมาพูดในคลิปอื่นว่าประโยชน์ของวิตามินดีคืออะไรบ้าง แต่ข้อนี้คือข้อที่หกของแสงแดดคือ เอ่อ ยู วี บี จะกระตุ้นการสร้างวิตามินดี นะคะ วิตามินดีในร่างกายก็จะไม่ขาด ข้อที่เจ็ดคือแสงแดดช่วยกระตุ้นบำรุงดวงตา คนไม่รู้นะ เพราะในดวงตาเราเนี่ย เอ่อ เขาบอกว่าถ้าเรามองแสงแดด ถ้ามองในที่อึมครึม แต่ไม่ได้จ้องพระอาทิตย์นะ คือมองไปในไหนที่มันมีแสงแดด มีแดด อ่า จากดวงตาเราเนี่ยมันมีคอเลสเตอรอลในดวงตา ทำให้ลดการลดภาระของตา ลดการเหนื่อยล้าของตา เอ่อ ตาจะสมบูรณ์เพิ่มขึ้น เพราะในดวงตาเรามีคอเลสเตอรอล มันจะ การสังเคราะห์ในดวงตา การภาระของดวงตาจะน้อยลงมาก อืม นะคะ ข้อที่แปด เขาบอกว่าลดการเกิด รักษาโรคผิวหนัง พวกสะเก็ดเงิน ผื่นแพ้ เอ็กซิมาต่างๆ เพราะอะไรคะ เมื่อกี้ที่หมอเล่าแล้วว่าแสงแดดกระตุ้น local immune งั้นคนที่เป็นโรคผิวหนังต่างๆ ลองคุณลองไปเดินตากแดด เดินตอนเช้า อ่า รับแสงแดดเนี่ย แสงแดดจะรักษาโรคฆ่าเชื้อกระตุ้นภูมิคุ้มกัน แต่ไม่ใช่ทุกอย่างต้องเป็นทางสายกลางนะคะ ไม่ใช่โอ้โหไปโดนแดดจัดๆเกินไปนะ ผิวก็แก่ ผิวก็เหี่ยวนะ มะเร็งผิวหนังก็ถามหานะ ต้องทางสายกลางนะคะ ให้แสงแดดพอประมาณ จะช่วยฆ่าเชื้อก็ช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกันนะคะ ข้อที่เก้า ช่วยกระตุ้นการ สร้างฮอร์โมนเพศ ผู้ชายก็สร้างเทสโทสเตอโรน ผู้หญิงก็สร้างเอสโตรเจน งั้นผู้ชายก็จะมีสมรรถภาพทางเพศกลับมาปกติ ผู้หญิงก็ประจำเดือนมาปกติ งั้นพวกประเทศที่ไม่โดนแดด หรือคนไม่โดนแดดเลย เมนรวน ประจำเดือนไม่มา ซึมเศร้า อ่า ผู้ชายก็ นกเขาไม่แข็ง อะไรเงี้ยค่ะ ก็คือ อ่า สมรรถภาพทางเพศผิดปกติ เพราะว่า คอเลสเตอรอลสังเคราะห์ฮอร์โมนเพศ นะคะ อืม ต่อไปข้อที่สิบ ช่วยป้องกันพวกโรค autoimmune อ่า autoimmune disease รูมาตอยด์ เอส แอล อี ต่างๆ เพราะว่ามันเกี่ยวกับเรื่องระบบภูมิคุ้มกัน แสงแดดช่วยกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันได้ดีมาก ระบบภูมิคุ้มกัน systemic ที่เมื่อกี้บอกแล้ว อ่า มันทำให้ระบบภูมิคุ้มกันทำองค์รวมทำงานได้ดีขึ้น งั้นช่วยโดนแดดกันบ้างค่ะ ประเทศไทยเราไม่ค่อยยอมขนาดอยู่ในประเทศที่มัน มีแสงแดดเยอะนะ แต่ไม่ค่อยยอมโดนแดดกัน โดนแดดกันบ้าง ข้อที่สิบเอ็ด กระตุ้นเอนโดรฟิน ทำให้เราอารมณ์ดีผ่อนคลายสดชื่น นั้นแสงแดดมีประโยชน์มาก สิบเอ็ด ข้อที่หามาให้เนี่ยมีความสุขสดชื่น ฮอร์โมนเข้าที่ระบบภูมิคุ้มกันดีใช่ไหมคะ วิตามินดีเพียงพอซึ่งคลิปต่อไปหมอจะพูดถึงวิตามินดีมีประโยชน์ยังไงด้วย นะ ซึ่งถามว่าต้องโดนแดดเยอะแค่ไหน ขึ้นอยู่กับผิวของคนถ้าคนเราเนี่ยผิวค่อนข้างคล้ำเนี่ย การรับแสงแดดจะเข้าไปได้น้อย เพราะว่ามันเม็ดสีมันต้านไว้อาจจะต้องโดนนานมากกว่าคนที่ผิวขาวแล้วถ้าเกิดคุณโดนแดดตอนช่วงเช้าเช้าแสงแดด ยู วี บี มันจะความเข้มข้นน้อยคุณอาจจะต้องโดนอาจ เจ็ดถึงแปดโมงเช้าสักหนึ่งชั่วโมงแต่ถ้าเกิดคุณโดนไอ้ช่วงหลังสิบโมงขึ้นไปเนี่ยมันความเข้มข้นจะเยอะมากอาจจะโดนแค่สิบนาทีค่ะโดนแค่สิบนาทีพอแล้วได้ความเข้มข้นพอแล้วแล้วก็โดน มันสะสมได้ แสงแดดมันเข้าไปกระตุ้นภูมิคุ้มกันเนี่ยมันสะสมได้วิตามินดีสะสมได้อาจจะโดนแค่อาทิตย์หนึ่งสองวันจบแค่นี้เพียงพอแล้วค่ะก็คือแต่ชวนให้เพื่อนๆมาโดนแดดกันบ้าง อาจจะไม่ต้องโดนจะโอ้ฉันทุกวันวันหนึ่งเป็นชั่วโมงโอ้ดำเกรียมไม่ต้องอ่าอาจจะโดนแค่สิบโมง สิบโมงถึงสิบโมงสิบนาทีอาทิตย์หนึ่งสองวันพอเลยค่ะแต่ช่วยไม่ต้องกลัวแดดโดนกันบ้างแต่ถ้าเกิดคุณโดนสักช่วงเจ็ดโมงก็เดินออกกำลังกายตอนเช้าๆเจ็ดโมงถึงแปดโมง อ่าแล้วก็อาทิตย์ละสัก สองสาม วันอะไรอย่างนี้แต่แสงแดดมีประโยชน์มากมองแดดบ้างแต่ไม่ใช่จ้องพระอาทิตย์เดินมองแดดอ่าดวงตาคุณจะลดภาระของดวงตาฮอร์โมนเพศเข้าที่ อารมณ์สดชื่นเมลาโทนินหลั่งและเมลาโทนินได้ประโยชน์อีกห้าข้อเมื่อกี้ที่หมอพูดมานะคะไปช่วยดูโดนแดดกันแล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปหมอจะพูดถึงวิตามินดีให้ฟังว่ามีประโยชน์ยังไงบ้าง เอนโดรฟินหลั่งด้วยแสงแดดนะคะสู้ๆค่ะขอให้ทุกคนโดนแดดกันไม่ต้องกลัวแดดแต่ทางสายกลางนะคะอย่าลืม ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันค่ะติดตามกันได้นะคะทางหมอปุ้มแพทย์หญิงสิรนาถสุขภาพดีคุณมีได้ค่ะสวัสดีค่ะ